ใส่นำบักไดดีอุปาทัว
ใส่น้ำมันได้ดีอะไรแล้วอันบ่ายใส่เลย
จริงๆนะใช่
ปังนี่นะกูเปิดก่อนกูได้เปรียบมัน นะ จริงๆเลยเออมีตัวมาซอยแล้วเอามันแม่เอามันเอามันเอามันอุ้ยแม่มึงเอ้ย เออกดฮิวแล้วก็ปังใส่นี่อันตีพร้อมครับ อุ้ยแข็งแข็งแข็ง ตายอุ้ยนี่นะครับ คิวแรกคิวแรกคิวสองตามมาคิวสองตามมาได้ได้มึงไล่ได้มึงไล่ครับผมได้มึงไล่ครับวิ่งเข้าป้อมของครับจังหวะนี้โอ้โหเกือบมึง double kill ฮะ
อะไรอยู่ในเกมเขาเนี่ย
จะ เล่นได้เบิด เอาบ่ละเอาบ่ละนี่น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 ะเอาแม่อู้อู้
เอาเอาเอา เอา
อู้ เออหมูมาแล้วหมูมาแล้ว
จักบาทครับเดี๋ยวเขาจะไปราคาแล้วเขาบอกว่า บอก
เอาบ่ละอุ้ยไปใส่แล้ววะ ไปใส่แล้วอยู่นี่อยู่นี่เพียงเพียง
อันตีว่าติ้งติ้งติ้งเอาอันตีไปทำ
ที่มันจริงๆ ที่มันขึ้นมาเขาที่ช่องอะไรวะ
นี่นะนี่นะเอาบ่ละ นี่นะนี่นะ
แบบ
ได้ได้เบิดเฮ้ยอันติ ได้หนึ่งครับได้หนึ่งได้หนึ่งแล้วสองสองมาสอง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 ครับจังหวะนี้
มา
โอ้กูเมื่อยอะเขาเลย
โอ้ยเบิ่งมันใส่ป้อมเขาแล้วครับมาแล้วครับผมมาแล้วจังหวะนี้ โอ้หนีไปใส่มึงจะหนีไปไหน
เอ้าถ้าได้หัก
ตอนนี้
ซื้อตังค์ซื้อของเขาเลย เออ
ไปใส่แล้ววะไปใส่แล้ววะ อุ้ยอุ้ยมันแล่นหนีแล่นหนีอ่ะแล่นหนีกดอันตีแล่นไล่เนี่ยเพียงเพียงเพียงเนี่ย
เย้ เนี่ยนะตัวยืนโคโลอยู่เนี่ย
นี่นะนี่นะนี่นะจะหนีไปไหนหนีไม่พ้นหรอกน้อง โอ้ยอีห่ามึงเอ้ยฟ้าผ่า ฟ้าผ่าลาดเฮาอืมได้อะเอาบักปืนกะลาดอีก
เอือ
อุ้ยอันตีมัน
ตาย
อะไรอ่ะ อุ้ยหนีไวเถอะวะหนีไวเถอะวะบักห่ากำลังสิเมืองกันครับผมใส่จริงจริงจริงนี่น่ะสิเมือตี
ว่ามันเสียง
เดี๋ยว
มันกำลังสิเมือเอ้ยไปถึงวันชิง
เออเนี่ย
ไปใส่แล้วไปใส่แล้วมานี่แม่มานี่จะตีนี่นะกูเปิดใส่อย่างนี้ครับบ่ต้องเปลืองมาหนอกมานาบ่ต้องไปย่าน มาอีกว่าบักห่านะหันไล่แบบนี้เลย
เราลองว่ากันไปเล่นเกมนั่นต้องเล่นตัวแอปแท้ๆเล่นตัวธนูคือกัน
นี่ นี่นะใส่อย่างนี้เลยครับใส่อย่างนี้เลยใส่ซื้อเลย
ว่ามึงตัวอย่าง
คีบกระตายวัดมีตัวมันมา นี่นะใส่ป้อมนี่นะ ใส่ป้อมนี่ซื้อเลยนะมันมาแล้วมันมาแล้วมาแม่ มาแม่เอาใส่ตัววะนะ ใส่มันใส่มันใส่มัน เช็ดเฮาระบาดนี่ฮะ
เซ็ตเฮาเซ็ตมัน
เช็ดเฮา
เซ็ตมันละนี่
นี่นะเห็นความย่าน
ใส่ใส่มันใส่มันนั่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 น
ใส่มันก็ใส่มันกัน
มี
ม่วงเลยม่วงไป จากแต่มันเป็นสีม่วง ม่วงค่ะ เออใส่ผู้ฟังฟังฟังมันมาอีกแล้ว มันมากับความโหดเหี้ยมแล่นเกือบบ่ทัน ไปแม่บ้านนี้แอนแล่น
แล่นได้ล่ะ
แล่นมา แอนมันมามันมาอีดีมันมาอีดีนี่นะโซโล่ไป อู้ดูกระบถือ
เออ
ขาจอก
สองแคมป์ นั่นคือราชา
มันจะจบแล้ว อุ้ยสตัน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 
อย่าอย่าไปยืนในวงอย่าไปยืนในวง
โอ้ยได้ตัวนึงมันวะวะ เออมันจะได้ โอเค
หายใจ เกิดตั้งทีมขึ้นมา
นี่นะนี่นะใส่เหรอใส่เหรออุ้ย เกมมันคนละระดับกัน ของมันต่างกัน
ไอ้เกมอย่างกูเล่นไปสิ
รถตำรวจไทย
โอ้โหถือกันตีครับไปเต็มเต็มครับผมกดกู
รถตำรวจไทย
นี่นะนี่นะเอ้า มันนุ่มมันนิ่มจริง
นี่ละถอยอีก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 
ไปเดี๋ยวนี้ โอ้เพะเพะเพะ
มันมีกอขึ้นชีพอยู่
มันคือหัวดอที่มันแบบ มันเป็นน้ำทีมอ่ะเบิ่งดูเฮาฆ่าโคตรหลายเลยเนี่ย เฮาฆ่าโคตรหลายเลยเนี่ย
ประกัน
เนี่ยเบิ่งดูเนี่ยกูฆ่าสิบสี่ตายเก้า
ประกันเยี่ยงเขาสักเล็กหน่อยไหม กูทีมกากดิ วางแหลมไปตายเลย
สกอร์ก็สกอร์ห่างจากเขาเป็นสิบ เป็นนำทีมโอ้หัวดอขนาดเลยทีมแม่ง